สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ตลาดปิดนะครับ บวกมา 35 จุดนะครับ เซ็ตอยู่ที่ 1,451 ก็วันนี้ก็หุ้นก็บวกมาหลายตัวนะครับ แต่ว่า ตัวที่ผมเข้าไปเมื่อวาน2ตัวก็จะมีตัวหนึ่งที่สวิตช์เปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับวันนี้ เพราะดูราคาแล้ว ไม่ค่อยมั่นใจว่าจะขึ้นหรือเปล่า ดูแล้วมันไม่เป็นไปตามแผนก็เลยออกมาก่อนนะครับ เอาล่ะ ตัวที่ถือเมื่อวานอีกตัวหนึ่งที่ ไปได้สวยนะครับ 7,000 หุ้นก็จะบวกอยู่ 9% นะครับวันนี้ แล้วก็มีเข้ามาอีกตัวหนึ่งเข้าใหม่มา ตอนนี้ก็จะในพอร์ตจะมีตัวใหม่เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ไปรวมกันเป็น2ตัวนะครับ พอร์ตรวมวันนี้ก็บวกมา 4,800 นะครับ แต่ว่าจะมีขาดทุนไปก่อนนั้นคือ 1,000 ที่ ขายตัว B ออกไปนะครับ ก็โชคดีที่ขายไปนะ เพราะว่า ตอนซื้อมา 0.43 แต่ว่าตอนขายไปก็คือขายไป 43 นะครับ แต่ว่าตลาดปิดเนี่ยปิดที่ 40 ก็ถือว่าโชคดีไป นะครับหุ้น B ขายหมดเลย 58,000 หุ้น 43 นะครับ ไม้เดียวแมท แล้วก็ไปซื้ออีกตัวหนึ่งนะครับ ระหว่างวันมีไปซื้ออีกตัวหนึ่งด้วย หุ้น SAM นะครับ ซื้อมา 48,000 หุ้น ก็ ซื้อวันนี้ก็คือขายไปเลยนะครับ ตอนบ่ายมา เหลือ ลดมา2ช่องนะครับ จาก 52 ซื้อไปก็ไปขาย 50 นะครับ ก็ถือว่า เปลี่ยนตัวดีกว่านะครับ ไปเข้าอีกตัวหนึ่ง ไอตัวเนี้ยก็ได้ถือเข้ามานะครับ 55,000 หุ้น ตัวที่มีในพอร์ตเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับว่า จะมีหุ้นตัวไหนให้ถือเพิ่มหรือเปล่านะครับ